ของแต่งบ้านหนึ่งชิ้นที่สามารถเปลี่ยนพลังงานให้ดีได้ทั้งหลังก็คือแนะนำภาพรวยครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ภาพรวยของอาจารย์มีปลาแปดตัวเนาะแล้วก็เรียงเป็นคำว่ารวยและอีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือถุงทอง เปรียบเสมือนกับการเก็บทรัพย์ เลขแปดคือโชคลาภเงินทองไหลเวียนไม่มีวันหยุด แล้วปลาคือสัญลักษณ์แห่งความเป็นมงคลอายุยืน หรือมีโชคลาภดีๆเกี่ยวกับพลังงานธาตุน้ำเนาะเพราะว่าปลาเป็นสัตว์ในน้ำจึงดึงพลังงานธาตุน้ำมาสู่ภายในตัวบ้านได้ดี และก็เลขแปดคือพลังงานธาตุทอง ก็เงินกับทองเป็นคู่ฮะเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์เรื่องโชค แถมยังมีถุงทองหรือกระเป๋าเงินเก็บทรัพย์อยู่ด้านล่าง ก็ถือว่าพลังงานเนี่ยเป็นพลังงานที่เป็นมงคล แต่จะดีไม่ดีอยู่ที่ตำแหน่งการวางภาพรวยที่ดีที่สุดก็คือท้องมังกรก็คือ เปิดประตูบ้านเข้าไปติดให้ตรงข้ามกับประตูเลย พลังงานของประตูหรือโชคหน้าบ้านนะครับ ที่จะพัดเข้าไปเก็บไว้ภายในรูปนี้ก็คือรูปรวยของบ้านเนี่ยให้มีพลังความร่ำรวยความมั่งคั่งของตัวบ้าน เดินเข้าก็รวยออกก็รวยหนุนหลัง ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นมงคลที่สุดในทางศาสตร์ฮวงจุ้ยเนาะ และถ้าหากท่านใดสนใจภาพมงคลที่ผ่านพิธีการปลุกเสกนี้ ก็สามารถทักข้อความมาสอบถามอาจารย์ได้นะครับ